ได้เงินนำลูกนำเต้าที่ฝากมาแล้วมันก็จะมาไล่เลี่ยกันกับซุมที่เราหาอยู่นี่ล่ะ
ครับ
ก็เป็นบุญเป็นคุณก็ได้กุศลผลบุญนำกัน
ครับ
เราก็หาเล็กผสมน้อยไปเนาะ
ครับก็เลยว่ามันหน้าฝนมันจืดบ่แม่
แต่ บ่จะเฮ็ดมันจื้นอยู่แต่ว่าเฮ็ดให้มันเสมอกันให้ดูดีงามจักหน่อยเนาะ
อ๋อ ครับครับผมครับ
ไปอยู่ไส
มื้อนี้ว่าสิมาดันให้คือบ่มาบ่
อืม
ไปอยู่ไสเราก็สร้างหั้นแม่นบ่เจ้าค่ะอยู่วัดก็คือสร้างวัดอยู่บ้านก็สร้างบ้านเนาะ
แม่นครับผม ครับผม
เราก็ต้องเฮ็ดให้มันเรียบร้อยนะคะคือว่า สิ่งใดมันบ่เที่ยงจักอย่างความตายคือความเที่ยงเนาะ
ครับผม
เราก็เฮ็ดไปชีวิตของเราสิราบรื่นไปส่ำใดเราก็เบิ่ง
ครับ
มันก็จั่งใดบุลางเทื่อมันก็สูน
อืม
สูนให้สูนไปนั่นล่ะ มาสร้างว่าแท้มัน
อืม
ลางเทื่อมันก็สูนเป็นธรรมดาคนเราสูนให้ตัวเองนี่ล่ะ
ครับ คันศูนย์นี่ศูนย์โลดบ่แม่
สูนโลดน่ะสูนให้เจ้าของ
ครับ ศูนย์จักมื้อแม่ค่อยสิหาย
โอ้ลางมื้อก็ เป็น10มื้อพู้น
อ๋อ
สูนไปธรรมดานี่เนาะ
ครับ อยู่ซื่อๆก็ศูนย์ขึ้นมาโลดแม่
เออมันโลดสูนไปแต่ธรรมดานี่แหล้ว
อ๋อ ครับผม
โอ้
ศูนย์ฮอด10มื้อก็ค่อยเซาบ่จั่งใด
ลางเทื่อก็ค่อยสูนในใจนี่ล่ะ
โอ้ ครับผม สิศูนย์อยู่ซั้น
สูนน้อยน้อยเนาะมันก็บ่เป็นหยังดอก
ครับ ครับอันขอถามคุณแม่แม่คุณแม่นั่นเดี๋ยวนี้แม่ชีนี่ถือศีลอิหยังครับ รักษาศีลหยังครับ
ก็ศีลแปด ศีลแปดคันแม่นศีลปฏิบัตินั่น มันก็300 399
อ๋อ
399
จ้ะ
ครับ
คันศีลปฏิบัติของไอ้อันนั้นเพิ่นเอิ้น
คันแม่นปฏิบัติได้เดะลูก
อื
ครับผม
มันจั่งค่อยได้ปานนั้น
ม ครับ
อ๋อ
เราต้องจิตใจสูงต้องจิตใจมีความเมตตา
ครับ
พู้นน่ะลูก ให้ก็เอาบ่ให้ก็บ่เอา
ครับผมอืม
เพราะว่าเราต้อง จิตเราต้องบริสุทธิ์ เราจั่งค่อย อยู่ได้มันจั่งสบายใจเนาะ
ครับ ครับผม ตั้งแต่อั่นผมบอกคลิปแรกไปวังตองวดหั้นคุณแม่ อั่น จำได้บ่น้อแม่นหยังเนาะผมก็จำบ่ได้
โอ้จำบ่ได้เว้าแล้วก็แล้วไปเดะอันนี้น่ะ
ต้องจับใจความเอา
จ้ะ
บ่แม่นสองมื้อแล้วบ่มื้อสาม
มัน
สามมื้อแล้วครับ
น่ะก็ลืมไปตัว
เนาะมันอยากลืมจักหน่อยแล้วเนาะ
จ้ะมัน อันนั้นมันบ่แน่นอนเนาะ
อืม ครับผม
ครับ
อืม คุณแม่อั่น ว่าจั่งใดก่อนล่ะรึลืม อันเป็นอิหยังก็คือแม่
มันสูน
โอ
มันศูนย์แล้วว่ะ
้ บัดนี้คุณแม่สุมีศูนย์ ศูนย์อยู่ตลอด ครับ
มันก็สูนไปซื่อนี่ล่ะ
อ๋อ
ครับ ศูนย์
มื้อนี้คุณแม่มีศูนย์แต่ว่าคุณแม่เพิ่นว่า
มันศูนย์ มันศูนย์ซื่อๆเนาะ
มันศูนย์ซื่อๆติแม่
ครับ
อืมศูนย์ซื่อ
อืม โอ้คุณแม่ปกติแล้วก็รักษาศีลแปด
ๆจ้า
แล้วก็เลยศูนย์ในใจ
ศูนย์ในใจ
อ๋อครับผม
ซื่อๆเนี่ย
บัดนี้อั่น ที่จริงแล้วถ้าเป็นภิกษุณีนี่ รักษาศีลฮอด399บ่
ภิกษุณีนี่หลายกว่าพระภิกษุณีนี่มัน399
399
จ้า
อืม
399ตามตรงนี้นี่ค่ะ
ครับ
ครับ
เพราะว่าเพิ่นหลายกว่าพระแต่ว่าเฮ็ดผิดบ่ได้สิลด
ครับผม
อืม
ลงลดลงลดลง ลดลงจนเหลือศีลแปดเหลือแต่แม่ชีเจ้า
อ๋อ อ๋อ
อืม
เพราะว่าเพิ่นบ่ให้มีแม่สุนีภิกษุณีนี่เพิ่นล้างแล้ว
อ๋อ
คือว่าเพิ่นบ่ให้มีเจ้าค่ะคันว่ามีนี่มันสิเหนือผู้ชายไปโพด
อ๋อ
แม่ชีบวช100 ปีพระบวชมื้อเดียวก็ต้องได้กราบเจ้าค่ะ
ครับผม
ตามวินัยเลยค่ะ
ครับ
อืม
มันเป็นจั่งซั้น
แม่นสิถือศีลปานใดคันเฮ็ดบ่ถูกก็ปุ๊บก็สิลดลงมาเหลือแค่ศีลแปด
เจ้าค่ะ เหลือเท่านั้น
แม่ชีก็เลยคิดสูนบ่ครับ สูนในใจบ่
เออ ส่วนในใจ
อ๋อครับผม
อืม
เออบ่มีหยังดอกเนาะก็เท่านั้นล่ะ
อืม ครับผม อืม อัน แม่จำได้บ่คือแต่ก่อนคุณแม่เพิ่นว่าหยัง484ครับผมก็จำบ่ได้ <laughs> จักมื้อนี่ล่ะ
ห่วย คือจั่งแอดมาทีหลังสิเฮ็ดจั่งใดบัดนี้
ฮะ
แต่ว่า400 กว่าอยู่
อืมก็ฟังนี่แหล้วเอาตามที่ให้แม่คุณแม่เพิ่นเว้าต่อนั่นนะ
อืม
อืม คุณแม่เพิ่นว่า
บัดนี้ผู้มาทีหลังก็เลยสิบ่เห็นคลิปติจ้ะ
อืม เออกับคลิปแรกลงไป
อ๋อ
อ๋อคลิปลงไปก็บ่เป็นหยัง
แต่ว่าแม่จับใจความเอา
เอาจับใจความเอาเพราะว่าคุณแม่เพิ่นบ่บอกเลขเดะ
แม่น บอกบ่ตรงบอกบ่ได้
ครับ
บ่
บอกบ่ได้
บ่ได้
ผิดศีลเพิ่นพี่น้อง FC ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง
ครับผม คือเพิ่นเว้าจั่งซี้ล่ะเราก็จับความเว้าเอา
แม่ แม่น
มันศูนย์อยู่แล้วล่ะ
แม่น
ครับ
ตกมาใน
โอ้คุณแม่เพิ่นสูนจั่งใดเนาะครับเนาะอยู่ซื่อๆคนสิสูนได้บ่นะ
สองสาม อืม
แม่น
เราต้องพิจารณาฟังตรงนี้ นะครับเนาะนี่คุณแม่บอกเป็นปริศนาธรรมครับพี่ครับ
แม่นครับ
คืองวดที่แล้ว ของคุณแม่ก็ อิหยัง456มื้อ
อืม ออก46
46
อืม
ตรงๆงวดนี้คือกัน งวดนี้ก็เป็นปริศนาธรรมอีกเนาะแม่เนาะ แต่เลยให้ FC พิจารณาเอา
เพิ่นบอกบ่ได้พี่น้องเพิ่นสิผิดศีลเพิ่นพี่น้องก็
เพิ่น ครับ ครับ
จ้า
จับใจความเว้าความจาเพิ่นเอาจ้ะ
ครับ
จ้า
แต่ว่าพ่อใหญ่สวัสดิ์พ่อใหญ่เพิ่นจดไว้แล้วล่ะพี่น้องเดี๋ยวแอดไปเบิ่งตัวเลขแนวทางนำพ่อพ่อเพิ่นเนาะ
ก็สิ อืมอืม ครับ อืม ก็อย่างว่าให้ FC ก็พิจารณาเอาก็ให้
ตั้งจึกไว้จั่งซี้เอาคือหล่นดูเดียวก็เลยจับตั้งไว้อันหนึ่งก็ คว่ำจอมลงแล้วหงายขึ้นจั่งซี้ เท่านั้นแล้วไปวัดเก่าว่าซั้นไปวัดเลยเห็นธาตุเก่า
ฝันเห็นเก่าของเก่า
จ้ะธาตุ
คุณแม่ก็เลยจับหวมจับตั้งไว้จั่งบ่
จ้ะตั้งไว้อันหนึ่งคว่ำอันหนึ่ง
ธาตุ
ธาตุก็ธาตุ
ธาตุก็สี่
ธาตุเพิ่นธาตุ
ดินน้ำลมไฟ
แม่น
ธาตุสี่
ธาตุสี่
ธาตุสี่ขันธ์ห้า
ธาตุสี่กัน
จ้ะ
แต่ว่าคุณแม่จะไว้หม้องเก่า
แม่น สี่ก็อยู่หม้องเก่า
สี่ก็อยู่หม้องเก่า
เอาศูนย์ไปใส่
คุณ
<laughs>
แล้วแต่จะพูดเจ้าสิว่าแล้วอันนั้น
แล้วแต่สิ
เพิ่นบอกบ่ได้เด้พี่น้องเราต้องตีไปนั่นน่ะเด้
มัน เออสิบ่
เพิ่นเพิ่นจับมาใส่หมายความว่ามันคือตกลงไปจังซี่เพิ่นจับมาใส่
แต่ว่าผิดตั้งแต่ว่าบ่ตั้งคือกัน แต่ว่าเป็นแต่ว่าอันหนึ่งอันหนึ่งหงายอันหนึ่งตั้ง
อันหนึงคว่ำอันหนึงหงาย
อืม เอาพี่น้อง FC
เอาพิจารณาเบิ่งเอาเด้อครับเด้อ
เอาโลด
พิจารณาเด้อพี่น้องเด้อ
FC ครับ
เจ้าหัวดีอยู่ดอก
ครับ พิจารณาเบิ่งเอาก็สิมีคันเลขตัวเก่าก็สิมี44ก็จับนอนลงหงายขึ้นจังซี่ปุ๊บก็สิเป็น42 24กันตั่วสิเป็นหยัง
เพิ่น
เพราะว่า
เนี่ยเพิ่นบอกบ่ได้อีหลีเด้อพี่น้องพี่น้องก็ต้องฟังแล้วก็
ลักษณะเลข2 กับเลข4นี่ ตั้งขึ้นหงายขึ้น
พิจารณาดีๆ แต่ว่าพอนี้แจ้งเพิ่นจดไว้แล้วล่ะพี่น้องไปเบิ่งตัวเลขนำเพิ่นเอา
อืม ครับอืม
แต่ว่าศูนย์แท้เด้
อืม0นี่เด้เห็นบ่
ของเมชีปริศนาครับพี่น้อง FC เพราะว่าเพิ่นบ่บอกตรงๆเลยพี่น้องต้องจับใจความบอกความจาเพิ่นเอาเพราะว่าผิดศีลเพิ่นแฮงเอาง่ายๆว่าพี่น้องก็ไปพิจารณาเอา ทั้งช่องเสนอไว้เป็นเพียงแค่สื่อกลางการตัดสินใจขึ้นได้นำ FC มัก
ผู้ใดเพิ่น
ครับ
รูปแบบแนวทางน้ำเพิ่นก็จังเอาน้ำเพิ่นพี่น้อง FC ทุกท่านแนวทางต่องวดของเมชี ก็คือ 484 272 แต่ว่ามามื้อนี้ครับพี่น้อง
นั่ง มันจะ
FC
คันเราไปงมงายกับเพิ่นเนาะ
เพิ่นว่าเพิ่นศูนย์หลาย พี่น้องเพิ่นศูนย์ได้ กับมี 08 399 พี่น้องก็ไปพิจารณาเอา
ตรงนี้ มา
ทั้งช่องเสนอไว้เป็นเพียงแค่สื่อกลางการตัดสินใจขึ้นแนะนำ FC อาจกหาหมานครับพี่น้อง FC ทุกท่านงวดวันที่1พฤศจิกายน 2566 ทีมงานจะได้ล่าลงกับพี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ
อืม
ไป